สวัสดีพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ เราก็มาพบกับข่าวสารของทีมรักกันเหมือนเช่นเคยค่ะ ที่แอดมินจะได้นำมาฝากกันเป็นประจำทุก EP ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ preview เกมการแข่งขันของทีมรักกันก่อนเลยนะคะ โดยเกมต่อไปของเรือใบสีฟ้าเป็นเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 34 ของฤดูกาล เรือใบสีฟ้าของเรามีคิวบุกไปเยือนปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซในคืนวันเสาร์ที่ 1 พฤษภาคมนะคะ เวลา 18:30 น.หรือ 6:30 น.นั่นเองที่สนามเซลเฮิร์สปาร์ค เป๊ป กวาร์ดิโอลาจะพาลูกทีมบุกไปคว้าชัยชนะเก็บ 3 แต้ม เพื่อเข้าใกล้การฉลองแชมป์ในฤดูกาลนี้ได้หรือไม่ สาวกเรือใบสีฟ้าห้ามพลาดค่ะ เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนนะคะ โดยทางฝั่งของเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซนั้น ในเกมนี้จะยังไม่มีเจมส์ ทอมกิน แกรี่ เคฮิล มามาดูซาโก คอนเนอร์ วิกแฮม นาธาน เฟอร์กูสัน และเวน เฮนเนสซี่ ที่มีอาการบาดเจ็บค่ะ แนวรับต้องใช้ซีคูกุยาเต้จับคู่กับสกอตแดน แดนกลางนะคะก็จะมีลูกา มิลิโวเยวิชประสานงานกับเจมส์ แม็กอาเธอร์ ริมเส้นสองฝั่งนะคะก็จะใช้เอเบเลซี่ เอเซ่ และแอนดรอส ทาวเซน โดยปั้นเกมรุกก็จะมีคริสติยอง เบนเตเก้ และวินเฟรด ซาฮาค่ะ เป็นคู่หัวหอก ส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะคะ อยู่ในสภาพทีมที่ค่อนข้างที่จะพร้อม ก็จะขาดเพียงจอห์นสโตนค่ะ ที่ติดโทษแบนอยู่ แนวรับคาดว่าจะใช้เอริกกาเซียจับคู่กับไอเมริกลาป๊อกค่ะ ส่วนแดนกลางก็จะนำทัพโดยแบร์นาโดซิลวาประสานงานกับเฟอร์นันดินโยและอิลคายกุนโดกัน ในขณะที่แนวรุกนะคะก็จะใช้เป็น 3 ประสานค่ะ ราฮีมสเตอร์ลิง เฟรานตอเรส และเซอร์จิโอ อาเกโร ซึ่งการจัดตัวนั้นเป๊ปก็อาจจะจำเป็นต้อง rotation นักเตะค่ะ เพราะมีศึกใหญ่รออยู่ในวันอังคารที่จะมาถึงนี้ค่ะ เราก็มาดูสถิติของทั้งสองทีมกันก่อนนะคะ โดยผลงาน 5 นัดล่าสุดของคริสตัลพาเลซนะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ แพ้เลสเตอร์ 1-2 แพ้เชลซี 1-4 เสมอเอฟเวอร์ตัน 1-1 ชนะเวสต์บอม 1-0 และแพ้สเปอร์ 4-1 ค่ะ ส่วนทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ ผลงาน 5 นัดล่าสุดนั้นก็ปรากฏว่าชนะปารีสแซงต์แชร์แมง 1-2 ชนะสเปอร์ 1-0 ชนะแอสตันวิลล่า 1-2 แพ้เชลซี 1-0 และชนะดอร์ทมุนด์ 1-2 ค่ะ สถิติการพบกันของทั้งสองทีมล่าสุดนะคะ นัดล่าสุดนั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเอาชนะคริสตัลพาเลซ 4-0 ค่ะ ใน 5 เกมนี้แมนซิตี้เก็บชัยชนะได้ 3 ครั้ง เสมอ 2 แล้วก็แพ้คริสตัลพาเลซ 1 ครั้งนะคะ ส่วนนักเตะที่คาดว่าจะลงสนามนะคะ ทางฝั่งของคริสตัลพาเลซก็จะมีกูเอตา วอร์ด กูยาเต้ แดน อันโฮ ทาวเซน มิลิโวเยวิช แม็กอาเธอร์ เอเซ่ ซาฮา และเบนเตเก้ค่ะ ส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นก็คาดว่าจะใช้เอเดซอน กันเซโล กาเซีย ลาปอก อาเก้ เบร์นาโด ซิลวา เฟร์นันดินโญ กุนดูกัน ลาฮิม สเตอร์ลิง อาเกโร และตอเลสนะคะดูจากสภาพความพร้อมของทีมและสถิติต่างๆที่ผ่านมาแล้ว แอดมินคิดว่าในเกมนี้ทางฝั่งทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้จะบุกไปเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วเพื่อนๆเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคะ และในเกมนี้เป๊ปจะวางใจใช้คุณอาเกโรลงเป็นกองหน้าหรือไม่ ต้องมาลุ้นและมาเชียร์กันนะคะ ในวันเสาร์นี้เวลา 6:30 น.ห้ามพลาดค่ะ มาถึงข่าวต่อไปกันเลยนะคะ บอลจบไปแล้วค่ะ แต่ว่านักเตะเองก็ยังไม่จบที่จะพูดเรื่องนี้กันต่อนะคะ เมื่อล่าสุดอเลสซานโด ฟลอเรนซีนะคะ แบ็คขวาของปารีสแซงต์แชร์แมงก็ได้ออกมาเผยว่าทีมของตนเองยังไม่แพ้ โดยอ้างว่าทั้ง2ประตูของแมนซิตี้นั้นฟลุกมากกว่า เพราะว่ามีโชคช่วย และทั้ง 11 แข้งของปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นก็พร้อมที่จะตายคาสนาม เพื่อเอาชนะแมนซิตี้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปค่ะ โดยฟลอเรนซีก็ได้กล่าวว่าเราเสียรูปแบบของตนเองมันไม่เหมือนกับเราเลย พวกเราเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ซึ่งอยู่ในสนาม มันเป็นการต่อสู้สำหรับ 90 นาที ประตูแรกของซิตี้มีโชคเข้ามาช่วยนะ ประตูที่ 2 ก็ด้วย มันพุ่งผ่านกำแพง รายละเอียดต่างๆ มันเลยสร้างความแตกต่างในเกมระดับนี้ แต่อย่างไรก็ตาม เราเพิ่งผ่านครึ่งทางของการต่อสู้ พวกเขายังไม่ได้ชนะสงคราม เราหวังว่าจะสานต่อทิศทางในการเอาชนะนอกบ้าน และเราก็พร้อมจะบุกไปชนะที่แมนเชสเตอร์ เรามี 11 นักรบที่พร้อมจะตายในสนามแข่ง แหมก็พูดไปได้นะคะ ฟลอเรนซี่ เอติฮัดสเตเดียมก็ยินดีต้อนรับเลยค่ะ เรือใบสีฟ้าของเราก็จะจัดให้ นักเตะของเราก็สู้ไม่ถอยเช่นเดียวกันนะคะ อย่าลืมนะคะ วันอังคารนี้มาเจอกันค่ะ ส่วนข่าวต่อไปนะคะ บอสของเราก็บอกว่าภารกิจยังไม่จบ เป๊ปเตือนลูกทีมอย่าเหลิง และชี้ว่าปารีสแซงต์แชร์แมงทีมนี้เล่นเกมเยือนอย่างโหด โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ออกมาเตือนลูกทีมว่าอย่าเหลิง หลังบุกไปคว้าชัยชนะเหนือปารีสแซงต์แชร์แมง2-1 แต่ทีมแกร่งจากฝรั่งเศสก็เคยบุกไปเอาชนะเกมยุโรปนอกบ้านทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิกมาแล้ว ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่กวาร์ดิโอลาไม่สามารถมองข้ามไปได้โดยเป๊ปก็ได้กล่าวว่าเราเจอกับทีมที่ทำ4ประตูในคัมป์นูและทำได้อีก3ประตูที่มิวนิกนี่คือทีมที่สามารถทำอะไรก็ได้ตามที่พวกเขาต้องการเพราะพวกเขามีคุณภาพที่จะทำแบบนั้นผมมั่นใจว่าเกมนัด2จะแตกต่างออกไปเพราะเมาริซิโอ โปเชตติโนจะเรียนรู้และเห็นจากเกมแรกผมมั่นใจว่านั่นเป็นเหตุผลที่คุณเริ่มเกมคุณจึงค่อนข้างระมัดระวังตัวผมไม่ได้จะบ่นนะในช่วงครึ่งหลังผมพูดว่าไม่ได้บ่นผมเข้าใจความรู้สึกถึงความรับผิดชอบเพราะพวกคุณอยากเข้ารอบชิงก็แค่ทำความเข้าใจ ถึงวิธีการรับมือกับเรื่องนี้และเป็นตัวของตัวเอง อย่าเขินอาย ถ้าเราแพ้เราก็แพ้ ถ้าเราไม่เข้าชิง เราก็จะพยายามใหม่ในฤดูกาลหน้า แต่พยายามเล่นตามเกมของเรา เหมือนกับที่เราคุยกันยามที่ไม่มีบอล เราก็ได้เห็นเกมนี้เช่นกัน และเปลี่ยนแปลงบางอย่างให้ลื่นไหลดุดันมากขึ้น ในเกมของเราเอง ตอนนี้เราต้องพักผมแฮปปี้ที่ในห้องแต่งตัวนักเตะทุกคนนิ่งสงบ ไม่มีการดีใจนอกหน้า แค่นิ่ง เพราะเรารู้ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเกมนัดที่ 2 ซิตี้ปิดความอันตรายของ 2 แนวรุกตัวฉกาจทั้งเนย์มาร์และเอ็มบัปเป้ด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของดิอาซและสโตน แต่เป๊ปก็เชื่อว่าทีมของเขาจะต้องทำผลงานให้อยู่ในระดับเดียวกัน หรือดีกว่าในเกมที่เอติฮัดสเตเดียม โดยหวังที่จะเข้ารอบชิงชนะเลิศในถ้วยของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร มาถึงข่าวต่อไปกันเลยค่ะ โดยข่าวนี้มากินยอสกัปตันทีมของปารีสแซงต์แชร์แมงยังคงเชื่อมั่นว่าทีมของตนเองจะมีศักยภาพในการพลิกสถานการณ์ในเกมที่ 2 ค่ะ โดยมากินยอสก็ได้กล่าวว่าเกมที่แล้วในครึ่งหลังเราเล่นในแดนหลังมากเกินไป เราไม่สามารถเดินเกมขึ้นหน้าซิตี้เป็นทีมที่ทำได้ดุดันมากกว่า เกมนัดที่ 2 เราจะต้องมีความต่อเนื่องทั้ง2ครึ่งเวลา ยังเหลืออีก 90 นาทีให้เดินไปข้างหน้า เราต้องมาวิเคราะห์เกมเพื่อดูว่าเราอาจจะมีปัญหาตรงไหน เรามีปัญหาในเกมอื่นๆ แต่ก็จัดการให้แข็งแกร่งกว่าเดิมได้ เราเสีย 2 ประตูอย่างไร้เหตุผล สิ่งเหล่านั้นคือรายละเอียดที่จะต้องพิจารณา เราจะต้องมีสภาพจิตใจที่ดี และเดินหน้าเล่นเกมที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ถ้าเราไม่เชื่อมั่น นั่นคงไม่มีประเด็นให้เดินทางต่อไป เราต้องการหัวจิตหัวใจของนักรบเพื่อผ่านเข้ารอบต่อไป เราเข้าใกล้จริงๆ ตอนนี้เราต้องไม่มีข้อสงสัย และเราก็ต้องพัฒนาจุดอ่อนของเรา เรามีทุกๆอย่างที่ต้องการเพื่อพลิกสถานการณ์ เรากำลังรอคอยเกมที่เอติฮัด นี่ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของมาคินยอสนะคะ กัปตันทีมที่ทำประตูขึ้นนำแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ ก็มาเจอกันนะคะที่เอติฮัดในวันอังคารนี้ยินดีต้อนรับเสมอค่ะ มาถึงข่าวต่อไปกันเลยนะคะ อาร์แซน เวนเกอร์ จวกปารีสแซงต์แชร์แมง หลังจากเล่นแบบใช้อารมณ์ในแนวทางที่งี่เง่า จนปราชัยให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกรอบตัดเชือกนัดแรก เวนเกอร์เริ่มจากพูดถึงลูกฟรีคิกของริยาดมาเลสกับกองหลังที่หันหลังให้บอลระหว่างพาเรเดสและคิมเพมเบ้ คุณจะให้นักเตะไปนอนบนพื้นทำไม ถ้ากำแพงมีช่องโหว่ ส่วนตัวผมเชื่อว่าประตูที่ 2 คือยอมรับไม่ได้ในเกมระดับนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเห็นนักเตะหันหลัง และซิตี้ก็ฉวยความได้เปรียบจากสิ่งดังกล่าว แต่ผมบอกเลยนะว่าในครึ่งหลังเปเอเชเล่นแบบระมัดระวัง ไม่ได้เล่นแบบก้าวหน้าอีกแล้ว มันเป็นเพราะร่างกายของพวกเขาไม่ไหวหรือเปล่า พอสกอร์1-1 พวกเขาพังแบบชัดเจนเลย พวกเขาใช้อารมณ์แล้วก็เล่นดุดันในแนวทางที่โง่เง่า สิ่งที่น่าสนใจมากๆในคืนนี้คือคุณเห็นเลยว่าพอสกอร์กลายเป็น1-1 ใจของเปเอเช นี่พังครืนเลยนะ มันอาจเป็นผลกระทบจากการแพ้ 8 นัดในลีกก็ได้ เรื่องนี้มีอิทธิพลต่อสถานการณ์ในลักษณะนี้ ตอนที่สกอร์ 1-1 ทีมของพวกเขารู้ว่าเคยแพ้มาแล้วหลายนัด พวกเขาคิดเรื่องนี้ในใจ มันไม่เหมือนฤดูกาลก่อนๆ ตอนที่พวกเขาแทบไม่แพ้ใครในลีก คุณเห็นเลยว่าความมั่นใจของพวกเขาลดลงเยอะมาก และมันก็มีผลกระทบต่อจิตใจ ตอนที่แมนซิตี้ตีเสมอได้ แล้วก็มาถึงข่าวสุดท้ายของ EP นี้นะคะ แอดมินก็ได้นำไทม์ไลน์ชีวิตของโอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโกมาฝากกันนะคะ จากนักเตะที่ถูกเร่ขายสู่แบ็กซ้ายที่กำลังก้าวมาเป็นตัวจริงค่ะ เมื่อตอนอายุ 17 ปีนะคะ เขาอพยพออกจากบ้านเนื่องจากเกิดสงครามในเมืองที่เขาอยู่ พออายุ 18 ปีก็ได้ลงเล่นเกมลีกอาชีพเป็นครั้งแรก หลังมีปัญหาเรื่องสัญญาแล้วพออายุ 19 ปีค่ะ ก็ถูกเซ็นสัญญาจากแมนซิตี้ด้วยค่าตัวแค่ 1.7 ล้าน และก็ถูกปล่อยยืมไป PSV ไอโฮเฟน อายุ 21 ปีก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนซิตี้เป็นครั้งแรก อายุ 22 ปีก็คว้าทริปเปิลแชมป์ในประเทศ และเกือบถูกขายให้กับวูฟแฮมตัน แต่เจ้าตัวก็ขอแย่งตัวจริงในทีมต่อ และปัจจุบันอายุ 24 ปีค่ะ ลงเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบตัดเชือกในฐานะตัวสำรองที่เปลี่ยนเกมพาบุกไปชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงได้ถึงถิ่น สุดยอดไหมล่ะคะสำหรับน้องซินเชนโกของเรา ก่อนจะกล่าวลากันไปใน EP นี้นะคะ แอดมินก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามข่าวสารของ Manchester City ทีมรักของเราผ่านทางช่อง YouTube แห่งนี้ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะ ที่ได้มาแสดงความคิดเห็นพูดคุยกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานของเราด้วยนะคะสำหรับ EP นี้แอดมินก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ